ก่อนที่เขาจะไป ครั้งสุดท้ายที่จะทิ้งลูกไว้ให้ เขาก็ไม่ได้บอกผมเขาบอกแต่ลูกเขาเขาบอกว่าแม่จะไปทำงานเดี๋ยวอยู่กับตากับยายก่อน เดี๋ยวแม่จะส่งเงินมาให้เขาบอกงั้น
ตั้งแต่นั้นมา
ตั้งแต่นั้นมาเขาเคย มาครั้งหนึ่งเขาเคยมาเยี่ยมลูกเขา ที่นี่พอหลังๆมาเขาก็ ค่อยห่างไปเรื่อย แต่ก่อนนี่เขาก็ส่งมาบ้าง 2-3 เดือนส่งมาที่นึง ให้ลูกเขา
ครับ
พอระยะหลังๆมามันก็ห่างคนที่สี่ตอนนั้น เขามา เลี้ยงวัว
ครับ
แต่ก็อยู่แล้วก็แยกออกไปที่ทำฟาร์มวัวนะ ที่ พอดีก็เลยแยกทางก็แฟนก็ขายวัวขายอะไร แยกกันก็เลยเอาลูกทิ้งไว้กับผม นี่รถอะไรเนี่ยเขาก็ทิ้งไว้กันก็คอกวัวเขาปล่อยล่าง 2-3 ปีพอดีผมก็ซื้อวัว น้อยมาเลี้ยงต้อยไปเลยไปดูแล
ทุกทีถ้าเกิดข้าวสารหมดตอนที่เขายังไม่มาช่วยค่ะ ก็ต้มข้าวต้มกินกับเกลือ
แล้วหมูไก่นี่จะได้กินช่วงไหน
ช่วง แล้วแต่บางทีเงินเยอะ บางทีไม่ได้ใช้หนี้ตาก็ซื้อ หมูซื้อไก่มาให้กิน แต่นานๆทีจะได้
เพราะว่าตาไม่มีเขาก็ไม่เอาไปหรอกโรงเรียนตาหนูไม่เอาไปหรอก หนูไม่กินก็ได้ ถ้าตามีตาค่อยให้หนู มันก็ผมแค่ บางครั้งผมไม่สบาย บางครั้งตาไม่ต้องทำอะไร ตาไม่ทำหนูจะกินอะไร ยายก็ทำอะไรไม่ได้
เห็นตาทำอย่างนี้เราสงสารตาไหมเนี่ย
สงสาร จะบอกว่าหนูรักตามากที่สุด หนูไม่อยากเห็นแกร้องไห้ หนูไม่อยากเห็นแกเหนื่อย หนูขอบคุณที่เลี้ยงพวกหนูมา อยู่กับพวกหนูไปนานๆ อยากให้แกอยู่กับพวกหนูไปนานๆ ไม่อยากให้แกไปไหน
รักตา
รักเหมือนพ่อ
ตอนนี้คุณตาอายุ67 ปี อายุเยอะขนาดนี้แล้วทำไมเคยคิดไหมว่าทำไมชีวิตเราต้องมาดูรับภาระเลี้ยงดูหลานขนาดนี้
ไม่เคยคิดมาก่อน
ท้อไหมครับคุณตา
ลำพัง มันเหมือนมี เห็นหน้าพวกหลานมันกระตุ้นให้เราที่เราฮึดต้องฮึดสู้สู้เพื่อไม่ใช่สู้เพื่อตัวอยู่รอดนะสู้เพื่ออนาคตเขา มองอนาคตเขายังไกล